ท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการอัพตัวของ Summoner ของเราให้มันเร็วๆนะครับว่าเอ้ยจริงๆมันมีวิธีการอะไรยังไงบ้างผมก็ไปนั่งแบบทำการทดลองนู่นนั่นนี่มาก็ปรากฏว่ามันมีวิธีการอยู่ประมาณ 5 วิธีที่ทำให้เราได้ในตัวของเลเวลไวๆนั่นเองครับซึ่งเป็นวิธีที่มีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นจะไปรับชมเนื้อหาขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเราครับใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาที่ถูกนี่ครับผม Power Pay ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องการจ้างฟาร์มครับยายใหม่เซิร์ฟฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับผมไปเริ่มกันนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของวิธีแรกก่อนนะครับวิธีแรกสำหรับใครที่ทราบแล้ว ก็ฟังใครที่ไม่ทราบก็ฟัง <laughs> จริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวของ วิธีแรกคือการตี arena ครับผมอันนี้เป็นการตี arena หลายคนที่แบบเฮ้ย arena ก็ได้ตัวของเลเวลเหรอพี่จริงๆ arena ได้ตัวของเลเวลครับแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะครับปีกหนึ่งก็ประมาณสักแถวๆ 0.4% นะครับผมแต่ว่าถ้า2ปีกก็3ปีกก็เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมคือมันเยอะอยู่พอสมควรนะฮะผมแนะนำนะครับผมว่าตัวของ arena ครับเราสามารถกดฟาร์มไปเรื่อยๆแบบสมมติผมฟาร์ม3หัวก็มาเอาเพชรมารีตัวของ arena ด้วยประมาณนั้นละกันเนาะวิธีแรกครับตัวของ arena นั่นเองนะครับวันไม่มั่นใจว่า RTA เนี่ยได้ไหมแต่คิดว่า RTA น่าจะไม่ได้ไม่รู้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบนะครับผมเท่าที่เหมือนเซิร์ฟมันปิดอยู่ผมก็เลยไม่ได้ทำการทดลองนะครับผมRTA ผมไม่ทราบนะครับผมแล้วก็วิธีที่2ครับคือการไต่หอนั่นเองครับแต่การไต่หอไม่ใช่ว่าเราจะไต่หอซ้ำๆนะไม่ใช่นะเพื่อนๆนะคือการไต่หอเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้ามันจบแล้วคือมันจบเลยมันจะไม่ได้ EXP นะดังนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆว่าการไต่หอเนี่ยคือมันมาวันที่15เนี่ยดีมากเราจะได้ไต่หอแล้วเราจะได้อัพในเรื่องของรีวิวกันอันนี้คือวิธีที่2นะครับก็คือการไต่หอนั่นเองนะครับผม <coughs> การไต่หอนั่นเองนะจ๊ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ไต่หอแบบบึ้มบ้ามเอกจาด ไต่หอแบบบึ้มบ้ามเอกจาดนี้ไต่หอแบบบึ้มไปบึ้มไปโอเคครับ อันนี้วิธีการไต่หอนะครับแล้วก็ต่อมาครับ <coughs> อันนี้วิธีที่2วิธีการไต่หอครับวิธีที่3ครับคือการฟาร์มในเรื่องของAwaken 2ครับการฟาร์ม Awaken 2ได้ตัวของ EP เยอะมากเฉลี่ยเนี่ยจะประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยเพื่อนๆถ้าเป็นเลเวล50ไป51นะจะได้ตัวของ EP เนี่ยประมาณ เปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยซึ่งเยอะมากๆครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าตัวของวิธีต่อมาก็คือวิธีการฟาร์มตัวของ Awaken 2นะครับหรือจะเป็น rune โบราณก็ได้นะผมแนะนำจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากได้แบบ EXP ไวๆอย่างเงี้ย Awaken 2เลยครับเชียร์ชัดๆนะครับเพราะว่าฟันฟาร์มอยู่นะแป๊บเดียวคือวิ่งขึ้นมา61แล้วอ่ะจริงโคตรไวนะผมไวมากนะครับวิธีอันนี้คือเป็นวิธีที่3นะก็คือฟาร์มตัวของ Awaken 2นะครับแล้วก็วิธีที่4ครับก็คือการฟาร์มตัวของรอยแยกมิตินะครับผม รอยแยกมิติครับได้ EXP เยอะมากนะครับได้ตัวของ เวล Summoner เยอะมากๆเลยครับผมการฟาร์มตัวของรอยแยกมิติเยอะเยอะจริงนะครับผมก็เฉลี่ยใกล้ๆกับตัวของ Awaken 2เลยนะเพื่อนๆนะเอาเรื่องอยู่นะครับปึ๊บก็ให้ แล้วก็มาปื๊บ ปื๊บก็แต่ว่าพอมี Phoenix ลมแล้วผมสบายขึ้นเยอะว่ะอันนี้เรื่องจริงนะมี Phoenix ลมแล้วผมรู้สึกว่าอุ้ยสบายเยอะมากๆเลยหลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าเราไม่กด ตัวของคูณ2ได้ไหมได้ครับจริงๆเลเวลเนี่ยมันไม่ได้อิงกับคูณ2อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะเลเวล summoner ไม่ได้อิงกับคูณ2ครับเลเวลตัวของ summoner มันอิงจากการเราที่เราเล่นด่านยิ่งเราเล่นด่านเยอะมันก็จะได้ EXP ที่เยอะขึ้นนั่นเองมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวของคูณ2นะเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดตรงนี้ไปว่าเฮ้ยการที่มีคูณ2ทำให้ตัวของเลเวล summoner ของเราเนี่ยขึ้นเยอะขึ้นจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นเพียงแค่ทำให้ตัวของ EXP ของมอนขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่แบบไม่ทราบนะครับผมก็ส่วนมากที่ผมทำนะครับก็จะแบบปั๊มไอเนี้ยแบบปั๊มยับยับนะเพราะว่าผมต้องการเอาพวกนี้ขึ้นอยู่แล้วนะผมก็เลยปั๊มเลเวลคือแบบหนักหน่วงมากๆนะครับผมคือเพชรเผลอๆวันเดียวหมดเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่า มันสามารถทำแบบนั้นได้จริงแล้วก็ตอนนี้มีฟาร์มแบบ30รอบมาแล้วอ่ะโคตรสบายเลยครับทุกคนมีฟาร์ม30รอบมาคือแบบ อารมณ์แบบอุ้ยฟาร์มชิวๆไปเลยฮะฟาร์มไปแล้วแบบหลับไปตื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมโหโคตรเอาเรื่องนะผมจริง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาฟาร์มอย่าง WAN KUNG มากเลยนะจ๊ะเนี่ยประมาณนี้มันได้ EXP ที่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Awaken 2 นะก็วิธีแรก Arena วิธี2หอวิธีที่3ก็คือตัวของAwaken 2นะครับวิธีที่4นะครับผมก็คือตัวของรอยแยกมิตินะครับแล้วก็วิธีที่5วิธีสุดท้ายเนี่ยคือเป็นการฟาร์มปกติของเรานี่แหละครับก็คือฟาร์ม rune ปกติเลย3หัวฟาร์มนู่นนั่นนี่ปกติของเราครับไอตัวของแผนที่โลกเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ EXP ทั้งหมดเลยแต่ทีนี้มันจะมี trick นิดๆหน่อยๆเข้ามาแซมด้วยครับ อย่างที่ผมพูดไปขั้นต้นว่าตัวของการฟาร์มอะไรพวกนี้เน้นนะการฟาร์มอะไรพวกนี้ครับมันจะต้องใช้อาศัยรอบเข้ามาช่วยยิ่งเราได้รอบเยอะเน้นนะยิ่งเราฟาร์มเยอะได้รอบเยอะมันก็จะทำให้ตัวของEXP ของไอ้ monster ของเราEXP ของ summoner ของเราเนี่ยเยอะขึ้นตามดังนั้นน่ะให้เราเลือก ทีมที่เราฟาร์มได้เร็วที่สุดตัวอย่างเช่นที่ผมเลือกตอนนี้คือจะเป็นทีม3หัวเพราะว่าทีม3หัวผมเนี่ยค่าอัตราส่วนเนี่ยมันไวที่สุดแล้วในการฟาร์มทั้งหมดเลยนะมันจะอยู่ประมาณสัก30วิอย่างเงี้ยมันไวมากผมก็เลยเลือกที่จะฟาร์ม3หัวเพื่อจะเก็บตัวของ EXP ของ Summoner เยอะๆนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็น5วิธีที่จะสามารถทำให้เราเวลขึ้นไวๆนะครับผมทีเนี้ยแล้วมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้อะไรยังไงบ้างตัวอย่างเช่นผมฟาร์ม3หัวไปด้วยใช่ไหมผมก็กดตี arena ไปเลยครับกดตี arena ไปเลยถามว่ากดตีหอด้วยได้ไหมได้เราสามารถที่จะกดตีหอไปด้วยได้ครับแต่ว่าถ้าอิงอัตราส่วนแล้วผมมองว่า arena จะขึ้นเร็วกว่าหอนิดหน่อยเพราะว่าตัวของ arena เนี่ยแป๊บเดียวมันก็ผ่านนะครับผมประมาณนั้น arena แป๊บเดียวมันก็ผ่านนะครับผมประมาณนี้ชึบ อย่างนี้นะครับแล้วก็ตี arena ไปด้วยแบบนี้ ปึ้มเห็นไหมสบายมากครับโคตรสบายครับจริงประมาณนี้หรือคุณจะไปหอก็ได้นะหรือคุณจะไปหอก็ได้หรือคุณจะไปตัวของ พวก นี่จะไปตัวของรอยแยกก็ได้ครับไปรอยแยกก็ได้อย่างเงี้ยตีแบบรอยแยกก็ได้คือคุณสามารถปั๊มได้แบบ everything กิงกระเบลเลยครับทุกคนคือมันปั๊มได้เยอะมากๆครับจริงเนี่ยแบบเนี้ยชิวๆตัวนี้คือในกิวผมเนี่ยเปิดได้5ดาวกันแบบพลิบพลัมซัมเบของผมน่าจะเปิดวันพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวอะไรยังไงบ้างนะผม ตบบึ้มนี่ประมาณนี้นะครับเอาเรื่องนะผม นี่เห็นไหม ฟาร์มไปแบบนี้ครับ ถ้าตัวของจี้เราไม่พอก็นี่ครับใช้เพชรซื้อ ชิล <laughs> ใช้เพชรซื้อชิลมาก คือต้องบอกก่อนว่าการอัปเดต patch รอบนี้จริงๆเปลืองเพชรมาก เพราะว่าเราจะต้องปั๊มเยอะใช่ปะมันก็เลยจะทำให้แบบมีการเปลืองเพชรพอสมควรสำหรับใครที่ลองเพชรไว้เยอะผมว่านี่คือโอกาสของคุณ นี่คือโอกาสของคุณที่คุณจะละลายเพชรแบบบึ้มบั้มเอ็กจัดนะฮะนี่คือโอกาสของพวกคุณเลยนะครับเอ้ย ผมก็แบบโชว์แบบชิวๆอะเพื่อนๆก็ฟาร์มแบบขี้แตกอะ <laughs> ใช้คำว่าฟาร์มแบบบ้าบอเลยจริงช่วงนี้คือตัวของอัพเลเวลมาผมลองผิดลองถูกไปจนแบบเฮ้ยเลเวลมันต้องแบบนี้สินะมันถึงขึ้นไวนะผมแบบลองมาหลายวิธีเหมือนกันนะครับผมจริงโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ปาบปาบ ขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โหแบบสุดจัด เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับอันนี้เวลตันยังไม่ตันฟาร์มต่อเนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะฮะจริงแล้วก็ถ้าแบบเบื่อฟาร์มนี้แล้วก็ไปตี arena ฟาร์มไปสลับสลับกันไปได้ครับเบื่อ arena ก็ไปหอเงี้ยสลับสลับกันไปได้ครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ตบ บึ้มก็ให้ ปึ๊บ บึ้มก็ให้แล้วก็เพิ่มเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมาแล้วก็เพิ่มมาแล้วก็ตบบึ้มบึ้มก็ให้เรียบร้อย เอาเรื่องไปไง เวลตันแล้วแล้วก็ไปฟาร์มตัวอื่นนะผมนี่เห็นไหมนี่คือเทคนิคทั้งหมดที่วันใช้นะผมเพื่อนก็ใครที่มีเทคนิคอะไรดีๆแจ่มๆมาแชร์กันได้นะครับผมตอนนี้คือเลเวลผมประมาณ8เห็นไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะแบบเป็นไทยแล้วใกล้จะเป็นไทยแล้วว่าอยากเป็นเวล61จังเลยอ่ะอยากไปเวล61ไวๆจังเลยอ่ะต้องขยันฟาร์มแล้วสินะ เราต้องขยันฟาร์มแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันโอ้ยัง นี่ฟาร์มครับ ฟาร์มแบบบึ้มบึ้มฟาร์มแบบบึ้มบึ้ม ตบปึ๊บ <laughs> แบบอารมณ์แบบเหมือนคนรวยอ่ะแบบเราได้ฟาร์มแบบนี้แล้วมันรู้สึกดีจังเลยอ่ะ EXP ขึ้นโคตรเยอะเฟซบอกว่าสงสารกูด้วยวัน <laughs> มึงจะเอาใช้กูเยอะเกินไปแล้วป่ะสงสารหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมโอเคสำหรับ ไกด์นะครับผมหรือสำหรับวิธีการที่ทำให้ตัวของเลเวลขึ้นเร็วๆก็มีประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้WAN KUNG ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะอย่าลืมไปเติมแพ็คกับ PowerPay จ้างฟาร์มกับยายใหม่ซื้อฟาร์มด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย